ต้องทำอย่างไรที่จะทำให้ น้ำนั้นมีการระบายออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะซึ่งเราก็มีการ ในช่วง ปีที่ผ่านมาก็มีการ ก่อสร้างโครงการ ระบายน้ำต่างๆสร้างเขื่อนสร้างพนัง นะครับป้องกันน้ำท่วม แล้วก็ ในส่วนจังหวัดเองเราก็ได้กำชับให้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เร่ง ระดม ในการทำความสะอาดท่อระบายน้ำนะครับตะแกรงระบายน้ำ กำจัดพวก สิ่งกีดขวาง ทางระบายของน้ำในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราก็ เตรียมความพร้อม มีแผนเผชิญเหตุตั้งแต่ก่อนเกิดสถานการณ์ระหว่างเกิดสถานการณ์และหลังเกิดสถานการณ์นะครับ ในการบูรณาการ ความร่วมมือ ของทั้งกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงอวเราใช้ อุปกรณ์ทาง เทคโนโลยีนะครับที่ทันสมัยในการพยากรณ์อากาศการคาดคะเน การเกิดของพายุ นะครับเรื่องฝนฟ้าคะนอง ปริมาณน้ำต่างๆนะครับก็ใช้ทุกองค์คาพยพที่มี ระบบ Cell Broadcast ก็จะมีความสมบูรณ์ ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ที่ผ่านมาเราได้ ทำการ ทดสอบระบบเตือนภัยทั่วประเทศ ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ในระดับที่เราคาดหวังเอาไว้ ครอบคลุมนะครับก็ ตัว SMS เนี่ยก็เข้าไป ยังระบบ โทรศัพท์มือถือของผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ก็จะมาเตือนภัยทั้งเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องพายุอุทกภัย นะครับแม้หรือแม้กระทั่งภัยพิบัติใดๆก็ตาม ที่ เรามีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนทราบเป็น ภาคก็มีทั่วประเทศก็มีนะครับแล้วก็ เป็นเฉพาะเจาะจงกลุ่มเป้าหมายก็มีนะครับนี่เป็นเพียง เฟสแรก จะต้องมีการขยาย เครือข่ายขยาย ขอบเขตการให้บริการตลอดจนความละเอียดของข้อมูล เพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เราสามารถที่จะ เบิกงบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งไม่ค่อยมีคนเบิกเพราะ ผู้บริหารอบททั้งหลาย ก็กังวลเรื่องการตรวจสอบ ดังนั้นผมจึงได้แจ้งให้ทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นตลอดจนผู้ว่าราชการจังหวัดให้ทำแนวทางให้ชัดเจน แล้วก็ต้องลงไปกำกับ นะครับการ ตัดสินใจของ ผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นในการที่จะ ประกาศให้เกิดเป็นพื้นที่ประสบภัยเพื่อได้ความช่วยเหลือเรื่องถุงยางชีพเรื่อง ข้าวปลาอาหารเรื่องการอพยพผู้คนใน ระดับชุมชนเนี่ยได้ซึ่งน่า จะ รวดเร็วกว่ารอจากส่วนกลางจังหวัดลงไป ถ้าเราทำด้วยเจตนารมณ์ที่สุจริต และก็บริสุทธิ์ยุติธรรม ปราศจากเรื่องของการหาประโยชน์ใส่ตนเองแล้วเนี่ย ตรวจสอบยังไง ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ต้องวิงวอนไปยังหน่วยงานตรวจสอบทุกท่านว่าก็ ขอให้มาตรวจสอบด้วยการ มองภาพรวมว่า เจตนารมณ์ที่เขาได้ใช้ไปด้วยความฉุกเฉินของสถานการณ์อย่างไร คือไม่ใช่เข้ามาจะต้องหาให้ได้ตอบได้แล้วก็ยังต้องตอบเรื่องกอไก่ได้ก็ไปหาเรื่องขอไข่เรื่องคอควายงองูจนถึงฮอนกฮูกถ้าแบบนี้ก็จะไม่มีคนที่จะกล้าใช้ดุลพินิจใดๆนะครับ